สวัสดีครับหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูลแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมครับ น้ำมูกไหลหลังอาบน้ำหรือตื่นนอนเป็นประจำเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นอาการของภูมิแพ้ก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเจอความเย็นนั่นเองครับคือเวลาอาบน้ำก็คงอาบน้ำที่เย็นนะครับหรือว่าเวลาที่ตื่นนอนเนี่ยคือทั้งคืนแล้วเนี่ยเรานอนแต่ห้องแอร์หรือเปิดพัดลมเนี่ยนะครับเจอความเย็นทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเราต่ำลงนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในห้องแอร์ของเรานั้นนะครับมีฝุ่นร่วมด้วยนะครับอย่างที่เคยบอกไปมีพรมมีตุ๊กตามีไรฝุ่นแต่การอาบน้ำเนี่ยคงไม่น่าจะมีฝุ่นนะครับแต่อาจจะเป็นน้ำเย็นเพราะฉะนั้นทั้งสองกรณีครับเจอความเย็นก็ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำและเกิดภูมิแพ้ได้ครับ ครับเรื่องของยาที่จะลดน้ำมูกเนี่ยนะครับจริงๆมันมี2ประเภทนะครับยาลดน้ำมูกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของยาแก้แพ้นะครับหรือแอนตี้ฮิสตามีนนะครับไปยุ่งกับตัวที่ทำให้เกิดการแพ้ต่างๆในร่างกายกับอีกตัวหนึ่งเป็นยาแก้คัดจมูกเพราะฉะนั้นเวลามีน้ำมูกไหลขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยนะครับเภสัชกรก็อาจจะเลือกครับว่าถ้าเราไหลไม่เยอะหรือว่าเราไม่ได้แน่นจมูกก็ให้เป็นยาแก้แพ้หรือแอนตี้ฮิสตามีนนั่นเองครับ ครับคุณสมบัติต่างกันโดยขนาดเลยครับเพราะว่ายาแก้แพ้เนี่ยอย่างที่บอกคือไปจับฮิสตามีนนะครับลดการเกิดการหลั่งของสารแพ้ต่างๆนะครับก็แก้พวกคันจามต่างๆนะครับแต่ว่ายาลดน้ำมูกทำไมมันถึงต้องไปลดน้ำมูกนะครับเพราะว่าไอยาลดน้ำมูกตัวที่บอกว่าแก้บวมจมูกเนี่ยนะครับคือเมื่อเยื่อบุเราคือเราจามเยอะๆจนเยื่อบุมันบวมเนี่ยนะครับมันเกิดการอึดอัดหายใจไม่ออกยาตัวนี้จะไปลดการคั่งของหลอดเลือดที่ทำให้เยื่อบุมันบวมนะครับเพราะนั้นกลไกและหลักการการออกฤทธิ์ก็จะต่างกันครับ ยาลดน้ำมูกนะครับที่บอกว่าแบ่ง2ชนิดไม่ว่าจะเป็นยาแก้แพ้กับยาแก้คัดจมูกใช้ต่างกันนะครับยาแก้แพ้ก็อาจจะเหมาะสำหรับกรณีที่น้ำมูกไหลโจกๆเลยนะครับแต่ยาแก้คัดจมูกก็กรณีที่จมูกเยื่อบุจมูกมันบวมแล้วก็แน่นแล้วก็คัดจมูกหายใจไม่ออกนั่นเองครับ